สวัสดีวันอาทิตย์จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเบิ่งตบประทายเพิ่นเนาะจ้ะ ตั้งแต่มื้อบุญพุ้นล่ะ มื้อนี้มาสิกพระบวชใหม่จ้า เพิ่นตบประทายหรือว่าก่อเจดีย์ทรายก่อนสึกนะจ๊ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิก่อเจดีย์ทรายจ้า ลาสิกขา มีนำกันอยู่สี่องค์เนาะจ้ะ ที่เพิ่นสิลาสิกขา ตบประทายหรือว่าก่อเจดีย์ทรายจ้า อันนี้เริ่มพิธีแล้วนะคะ สรงน้ำพระก่อนสิกจ้า สรงน้ำพระก่อนลาสิกขา เพิ่นสิลาสิกขานำกันอยู่สี่องค์จ้า บวชพร้อมกันสี่องค์ อันนี้ก็มาสิกหลานจ้า ก็เลยถ่ายเอาประเพณีของบ้านเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ประเพณีแต่ละบ้านเพิ่นสิบ่คือกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็สายแล้วจ้ะ ประมาณ 3-4 โมงจ้ะนี่ เพิ่นก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่สรงน้ำขอขมาก่อนลาสิกขาจ้า อันนี้คุณยายเพิ่นมาสิกหลานจ้ะนี่มื้อนี้ ประเพณีเปิงบ้านแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะจ้ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิกขาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้กำลังจะออกจากโบสถ์นะคะ สึกเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เขาก็ให้เด็กผู้หญิงจูงนะคะ จูงออกจากโบสถ์ ออกจากวัดจ้า เด็กสาวบริสุทธิ์จ้านี่ พอมาถึงตรงนี้ คุณตาแกบอกว่า ให้ไปขอขมากุฏิหม่องเพิ่นพักอาศัยก่อนเนาะจ้ะ ไปกล่าวขอขมาก่อน แล้วค่อยออกจากวัดจ้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะออกจากประตูวัดนะคะนี่ อันทีนี้มาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ กล่าวขอขมาก่อนเข้าบ้านจ้า ก่อนจะเข้าประตูบ้านกล่าวขอขมาก่อนจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ